วันนี้ไหนๆมาเรื่องคำเทศแล้วนะ ก็ ครูส้มบอกว่าจำได้ว่า อาจารย์มีการเทศอยู่กันหนึ่งเป็นเรื่องของอานิสงส์การสร้างพระพุทธรูป วันนี้บุญพระพุทธเมตตาเราล้นแล้วปิติแล้วบุญธรรมปัญญาคุณต้องรีมายดีๆนะเดี๋ยวนี้บุญเปิดเร็วปิดเร็วมากนะครับ ก็ อำนาจบุญมันเยอะขึ้นอ่ะ แล้วก็ผู้ที่มีบุญเยอะขึ้นผู้ที่แสดงตนในการสนับสนุนล้วนเป็นธรรมปัญญาคนของธรรมปัญญา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เกิดกระแสบุญเกื้อกูลกันหน้าฉากหลังฉากเชื่อมโยงเครือข่ายโพธิญาณมันเกิดเอง ชัดเจนกันตรงนี้คุณทั้งหลายครับ ดังนั้นวันนี้ขออนุญาตแสดง กันเทศนะครับ อันพระเดชพระคุณได้เตรียมไว้ เรื่อง อานิสงส์แห่งการสร้างพระพุทธรูป เรียบเรียงโดยดร.จรูญวรรณกสินานนท์ปริญญาธรรมเจ็ดประโยค พุทธศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยม ปริญญาเอกสาขาพระพุทธศาสนาจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับอานิสงส์แห่งการสร้าง พระพุทธรูปครับ ท่านทั้งหลายที่ได้ยินเสียงเราอยู่ณเวลานี้ จะเป็นการเทศนา โดยสรุป การสร้างพระพุทธรูปเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อประมาณพุทธศักราช สี่ร้อย โดยกษัตริย์ชาวกรีกที่ได้หันมานับถือพระพุทธศาสนาเป็นผู้สร้างขึ้น ตามวัฒนธรรมการสร้างเทพเจ้าของชาวกรีกโบราณได้แก่พระเจ้าเมนันเดอร์หรือพญามิลินทะ ในตำนานมิลินทปัญหาซึ่งพระองค์เป็นกษัตริย์ผู้ชาญฉลาดมากแต่มาจนปัญญาต่อพระนาคเสนที่ตอบความสงสัยในธรรมะได้ครบทุกอย่างทุกข้อ พระองค์จึงละความเชื่อเดิมและหันมานับถือพระพุทธศาสนาและสร้างพระพุทธรูปบูชาขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก เกิดขึ้นที่ประเทศอัฟกานิสถานในปัจจุบันนะครับที่ตาลีบันระเบิดทำลายไปนะครับ คุณทั้งหลาย พระพุทธรูปทั้งปวงย่อมเป็นบ่อเกิดแห่งศรัทธาครับชัดเจนนะอริยทรัพย์ประการที่หนึ่งคือศรัทธาครับ ทุกพระพุทธรูปคือสิ่งที่สร้างอริยทรัพย์ประการหนึ่ง แล้วเมื่อเขาเกิดข้อหนึ่งได้จะเกิดทรัพย์สองทรัพย์สามทรัพย์สี่ทรัพย์ห้าทรัพย์หกทรัพย์เจ็ด นำส่งสู่เข้าไป นี่คือการสร้างบารมีของความไม่จน กระดุมเม็ดที่หนึ่งคือการสร้างศรัทธา พระพุทธรูปเป็นบ่อเกิดแห่งศรัทธาเป็นที่มาแห่งกุศลทั้งปวง เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสเนเตคมิสันติ อปปยายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรนะสันติติ ท่านทั้งหลาย วันนี้เราจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนาเป็นการเฉลิมฉลองศรัทธาแก่สาธุชนทั้งหลายเพื่อประกาศอานิสงส์ของการทำบุญ คืออานิสงส์แห่งการสร้างพระพุทธรูป เป็นสิ่งที่ชาวพุทธเรานิยมทำกันเท่าที่เวลาสั้นๆอันเล็กน้อยจะอำนวยประโยชน์สืบไปท่านสาธุชนทั้งหลาย มีพระพุทธพจน์อยู่คำหนึ่งว่าประตูแห่งอมตะธรรมอันเราเปิดแล้ว ท่านทั้งหลายจงปล่อยศรัทธามาเถิด คำคำนี้เป็นพระดำรัสของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสกับพวกเราชาวพุทธทุกคน ซึ่งมีความหมายว่า พระองค์นั้นได้เปิดประตูพระนิพพานไว้แล้วไว้รอต้อนรับเราแล้ว ขอเพียงแค่เราก้าวเท้าเดินเข้าไปเถอะ แล้วจะได้มรรคผลทุกคน แต่พระดำรัสนี้ มีความสำคัญอยู่ตรงที่ว่าท่านทั้งหลายจงปล่อยศรัทธามาเถิดคำคำนี้บอกให้เรารู้อะไรลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่เราเดินเข้าวัด ไม่ใช่แค่เรานั่งใกล้พระสงฆ์ไม่ใช่แค่เรานั่งฟังเทศน์อย่างเดียวจะสำเร็จประโยชน์ตามต้องการนั้น มันไม่ใช่ครับ สิ่งสำคัญทั้งหลายต้องมีศรัทธานำหน้าจึงประสบความสำเร็จได้ บางคนเข้าวัดก็จริงฟังเทศน์ก็จริงแต่ศรัทธาในใจไม่มีก็คงยากจะสำเร็จมรรคผลได้โอ้เหมือนกันเลยฮะ แสดงธรรมทุกวันถ้าไม่มีศรัทธาทำไม่ได้แต่ผู้ฟังถ้าไม่มีศรัทธาก็แค่ฟังเหมือนเล่านิทานผ่านไปผ่านมาไม่มีประโยชน์ต่อตนนะ ต้องเกิดศรัทธาในคำสอนนั้นแล้วจึงนำไปใช้ศรัทธาในผู้ส่งคือพระพุทธเจ้าครับ ศรัทธาในผู้ถ่ายทอดคือเราครับศรัทธาในกิริยาของการถ่ายทอดคือไลฟ์ครับศรัทธาในสิ่งที่เกิดประโยชน์จากการนำส่งธรรมนั้นคือธรรมปัญญา และเกิดความศรัทธาในวงบุญของโพธิญาณเราจึงเป็นครอบครัวเดียวกันเรียกว่าครอบครัวธรรมธรรมปัญญา คุณทั้งหลาย เมื่อท่านได้เพาะบ่มให้มีศรัทธาเกิดขึ้นได้ง่ายๆแล้ว จึง มีความนิยมในการสร้างพระพุทธรูปให้บูชา เพื่อน้อมจิตให้เกิดปสาทะ ศรัทธาแปลว่าความเชื่อนะครับปสาทะแปลว่าความเลื่อมใส เชื่ออย่างเดียวไม่พอต้องมีปสาทะคือความเลื่อมใสด้วย เมื่อเกิดความเลื่อมใสแล้วจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าศรัทธาจิตครับ เราจะมีความเชื่อมั่นในพระพุทธเจ้าตามมาและมุ่งหน้าเข้าหาพระพุทธเจ้า อันเปรียบเสมือนการเปิดประตูใจของเรารองรับอมตะธรรมที่พระองค์แสดงไว้ครับ และเมื่อฟังแล้วเราจึงน้อมรับมาเป็นของตัวเองฮะโอปนยิโก พระพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดศรัทธาได้ดีที่สุด แม้ใครๆได้เห็นพระองค์แล้วย่อมมอบศรัทธาให้เต็มร้อย ตัวอย่าง พระปุตสะเทวเถระ ตอนนั้นท่านกำลังกวาดลานพระเจดีย์อยู่ อยู่ในกาลันทวาลวิหารวันหนึ่ง ได้มองเห็นรูปพระพุทธเจ้า ซึ่งมารตนหนึ่งนิรมิต มาแกล้งท่านเพื่อจะหลอกให้พระเถระไปกราบไหว้ตัวเองด้วยความนึกสนุกคะนอง ปรากฏว่าคันพระปุตสะเทวเถระแหงนหน้าขึ้นมา เห็นพุทธนิมิตเข้าจิตเกิดความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่ง ได้เห็นพุทธสรีระนั้นแล้ว เกิดปิติซาบซ่านทั่วสารพางกายในใจนึกว่าโอ้พระพุทธเจ้า ทรงเมตตาเราแท้เสด็จมาโปรดเราถึงที่นี่ จึงน้อมเอาพุทธนิมิตนั้นเกิดเป็นพุทธานุสติเอามาเป็นอารมณ์ ท่านเจริญสมาธิและสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในท่ายืนตอนกวาดลานวัดครับโอ้โหสาธุครับ โอ้โห แค่คุณได้ฟังประโยคนี้นี่คือสุดนะ คุณทั้งหลาย ในเช้าวันนั้นได้เกิดพระอรหันต์ง่ายๆจากการที่ได้น้อมเห็นเพียงพุทธสรีระที่มารจำแลงด้วยนะ มารแปลงร่างมานะ แต่ใจของท่านไม่ได้เห็นที่มารเนี่ยเห็นพระที่อยู่ข้างใน คุณทั้งหลาย มารตัวนั้น ที่อุตส่าห์แปลงร่างพระพุทธเจ้าก็ร้องไห้นึกว่าจะแกล้งสำเร็จ จะอุตส่าห์จะเยาะเย้ยว่าดูซิอุตส่าห์เป็นพระเถระมาหลงกราบมาร ในร่างพุทธเจ้า ที่ไหนได้การกระทำของมารนั้นกลับส่งให้ท่านเป็นพระอรหันต์เร็วขึ้น และทันทีที่บรรลุอรหันต์ท่านก็พ้นจากบ่วงมารทันที นับแต่นั้นมารใดๆไม่อาจรังควานท่านได้ต่อไปนี่แหละประโยชน์ของศรัทธาครับ นี่แหละประโยชน์ของศรัทธา ในอีกเรื่องหนึ่งนั้นเป็นเรื่องราวของของพระอุปคุต หรือพระบัวเข็มที่เรากราบไหว้กันทั่วไปในปัจจุบัน พระอรหันต์มหาลาภปราบมารใช่ไหม พระอรหันต์รูปนี้ท่านจำพรรษาอยู่ใต้มหาสมุทร เมื่อครั้งพระเจ้าอโศกมหาราชสร้างพระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์ และพระองค์จะทำการเฉลิมฉลองสมโภชเจ็ดวันเจ็ดคืน แต่เกรงว่าพญามารมาจะมาขัดขวางพิธีกรรมของพระองค์เนื่องจากเป็นเวลายาวนานนะ จึงได้อาราธนานิมนต์พระอรหันต์ทั้งหมดมาประชุมกัน สอบถามว่ารูปใดมีฤทธิ์มากที่สุด พระองค์จะทูลเชิญนิมนต์ให้มาคุ้มครองงาน พระอรหันต์ทั้งหมดที่มาประชุมกันบอกว่าเท่าที่พวกเรามีอยู่กันตอนนี้หาได้มีองค์ใดมีฤทธิ์มากเท่าพระอุปคุต พระอุปคุตมีฤทธิ์มากที่สุด องค์ท่านนี่แหละจะป้องกันพญามารได้ พระเจ้าโศกมหาราชจึงถามว่าแล้วบัดนี้พระอุปคุตนั้นอยู่ที่ใด พระอรหันต์ทั้งหลายจึงบอกว่าท่านบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ใต้มหาสมุทรอยู่ที่สะดือทะเล ต้องลงไปนิมนต์ท่านขึ้นมาเท่านั้น ที่สุด ก็ไปนิมนต์พระอุปคุตมาได้ และก็ได้นิมนต์มอบหมายท่านเป็นผู้ดูแลรักษาความปลอดภัยอารักขางานสมโภชเจดีย์ตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืน แน่นอนดังคาดครับ พญามารปรากฏจริงๆครับ พญามารมาเพื่อทำลายพิธีนั้นให้สิ้น พยาพระอุปคุตท่านได้เห็นพญามารแล้ว ท่านจึงได้เนรมิตหนังสุนัขเน่าให้เกิดเป็นเชือก จับพญามารตัวที่ก่อกวนนั้นมัดด้วยเชือกหนังหมาเน่านั้น ครั้นเสร็จพิธี จึงปล่อยพญามารออกพญามารที่ดิ้นรนขัดขืนอย่างไรก็ไม่เป็นผล ยอมรับนับถือพระอุปคุต พระอุปคุตจึงได้ถามพญามารว่า ท่านมีอายุยืนนาน ท่านได้เคยเห็นพระพุทธเจ้าตอนทรงพระชนชีพหรือหรือไม่ พญามารผู้นั้น บอกว่าข้าพเจ้าอยู่มานานแท้ ได้เคยเห็นพระพุทธเจ้าองค์จริงแล้ว เห็นอย่างละเอียดหรือไม่ มารตอบว่าเห็นอย่างละเอียด เห็นถึง ปุริสลักษณะของมหาบุรุษครบสามสิบสองประการหรือไม่ มารบอกครบครันจำได้ดีเลยว่าลักษณะเป็นอย่างไร พระอุปคุตจึงบอกว่าถ้าเช่นนั้น เราขอให้ท่านได้แปลงร่างเป็นเหมือนพุทธเจ้าพระองค์จริงให้ดูหน่อย เพราะ เรานี้เกิดมาหลังพุทธปรินิพพานสองร้อยกว่าปีแล้ว เราไม่เคยพบเห็นว่าพระองค์มีรูปร่างอย่างไร ชาวประชาก็ไม่เคยได้พบเห็นว่าพระองค์มีรูปร่างอย่างไร ตอนแรกพญามารไม่กล้าทำครับ แต่พระอุปคุตบอกว่าทำเถอะ เพราะ จะได้เกิดประโยชน์ต่อผู้อื่น มารจึงบอกว่า มีข้อแม้นะถ้าเช่นนั้น ข้าพเจ้าจะแปลงร่างเป็นพุทธเจ้าให้ก็ได้ แต่ถ้าแปลงร่างแล้ว พระอุปคุต ห้ามมากราบไหว้แล้วนะเราจะเป็นบาปเพราะท่านมีฤทธิ์มากท่านมากราบเราแล้วเดี๋ยวเรา เสื่อม ในฤทธิ์แห่งมารณเวลานั้น พญามารจึงนิรมิตให้พื้นที่นั้นกลายเป็น พระเชตวันมหาวิหาร มีลานหินลานธรรม มีพระสงฆ์ถึง หนึ่งพัน รูปนั่งล้อม มีพระอัครสาวกซ้ายขวายืนซ้ายขวา และเนรมิตกลายเป็นพระพุทธเจ้าประทับนั่งอยู่กลางหมู่สงฆ์ เปล่งพระฉัพพรรังสีส่องประกายงามระยิบระยับจากพระวรกาย วินาทีแรกที่พระอุปคุต ได้เห็นพระพักตร์ของพุทธเจ้าที่จำแลงมานั้น เกิดความเลื่อมใสศรัทธาประสาทะแท้ คำสัญญาที่ให้กับมารว่าจะไม่กราบไหว้พุทธนิมิต แต่ท่านกลับทรุดตัวลงอย่างอัตโนมัติประนมมือกราบไหว้พุทธะ ที่ปรากฏ เบื้องหน้านั้น พญามารกลัวบาปที่พระอรหันต์มาก้มกราบตัวเอง จึงรีบคลายฤทธิ์กลับร่างเป็นพญามาร แล้วก็บอกว่า พระคุณเจ้า ไหนว่าตกลงกันแล้วว่าจะไม่กราบล่ะ พระอุปคุตบอกว่า อาตมาไม่ได้ผิดสัญญาเลยมาร อาตมาไม่ได้กราบโยม แต่อาตมาก้มกราบพระคุณแห่งพระพุทธเจ้าที่ปรากฏรูปเบื้องหน้านี้โอ้สาธุครับ คุณทั้งหลาย นี่เป็นเหตุผลที่แสดงว่าพุทธนิมิตหรือรูปลักษณ์และพระสรีระของพุทธเจ้านั้นเป็นศูนย์รวมของศรัทธาได้ประเสริฐที่สุด แม้พระอรหันต์ ยังก้มลงกราบในพุทธนิมิตนั้นได้การที่สาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมใจกันสร้างพระพุทธรูป ที่เราทำสำเร็จได้ในวันนี้ ก็ล้วนเป็นบุญใหญ่ เพราะ สิ่งที่เราจะฝากไว้ จะทำให้เกิดศรัทธาในผู้ที่ยังไม่ศรัทธา จะเป็นสิ่งที่ปรากฏเป็นมงคลแก่ผู้ที่ยังไม่เคยพบเห็น คนที่ยังมาไม่ถึง ก็จะได้มาเห็นใน รูปลักษณ์ของพุทธสรีระอันงดงามยิ่ง เมื่อได้เห็นพุทธปฏิมาที่สร้างจากจิตศรัทธาของเหล่าสาธุชน ใจเขาจะเกิดศรัทธาใจเขาจะเกิดปสาทะใจเขาจะอ่อนโยน ใจเขาจะเป็นกุศลที่ได้กราบไหว้บูชา เพียงเท่านี้ก็เกิดบุญใหญ่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่า บุญนั้นจะเกิดไม่ได้เลยถ้าท่านเจ้าภาพทั้งหลายไม่ได้สละทรัพย์ส่วนตน ทรัพย์อันมาจากสัมมาชีพ ทรัพย์อันมาจากความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจากกำลังความสามารถของท่านสายบุญสามัคคีของท่าน มารวมลงในการนี้เพื่อให้เกิดพระพุทธเมตตาธรรมปัญญา คุณทั้งหลาย พ่อแม่ครูอาจารย์จึงบอกไว้ว่า ใครที่สร้างพระพุทธรูป จะเกิดอานิสงส์สามต่อนะ จงบอกต่อๆกันไป อานิสงส์ต่อที่หนึ่ง อานิสงส์ต่อตัวผู้สร้างครับ ผู้ใดสร้างพระพุทธรูปด้วยศรัทธา ย่อมมีสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นพยาน บนผืนฟ้าแห่งสุคติภูมินั้นจะเกิดวิมานมีนางฟ้ารายล้อมผิวพรรณเปล่งปลั่งดังทองคำ มีเกียรติยศมีชื่อเสียงในด้านคุณงามความดีเพียบพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติทิพยสมบัติ และจะไม่ลงสู่แดนอบายภูมิ แม้น ผิดพลาดพลั้งไป ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตลอดหนึ่งกัปก็ตาม ภพชาติใดก็ตามเกิดมาทันศาสนาของพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปคือพระเมตไตรยพุทธเจ้า แม้ได้ฟังธรรมเพียงครั้งเดียวก็จะบรรลุธรรมได้ต่อหน้าพระพักตร์ นี่คืออานิสงส์ของผู้สร้างพระพุทธรูป อานิสงส์ต่อที่สอง ย่อมเกิดอานิสงส์ต่อผู้อื่นครับ เพราะเป็นการสร้างศรัทธาอันเป็นอริยทรัพย์ประการที่หนึ่งให้เกิดในใจผู้คน ให้คนได้กราบไหว้ให้คนได้ประพฤติดีประพฤติชอบให้คนได้เวียนทักษิณาวัตรให้คนได้ห่มผ้าพระประธานให้คนได้จุดธูปเทียนบูชาจุดประทีปบูชาใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์โพลังกา กุศลเหล่านี้เป็นการช่วยคนในองค์ประกอบของการเกื้อกูลต่อผู้อื่น ต่อที่สามเป็นบุญยิ่งต่อพระศาสนา เพื่อสืบอายุพระศาสนาให้คงสถิตสถาพรให้นานมากกว่า ห้าพัน ปี โดยพุทธรูปที่เหล่านี้จะมีอายุยืนนานยิ่งกว่าเรา และพุทธรูปพระพุทธเมตตาธรรมปัญญานี้สร้างด้วยหินทรายเป็นหินทรายแดงชนิดเดียวกันกับที่ทำเสาอโศก ที่พระเจ้าอโศกมหาราชได้พิสูจน์แล้วว่าผ่านกาลเวลาได้ถึง สองพัน กว่าปี พระพุทธปฏิมาพระพุทธเมตตาธรรมปัญญาที่เราร่วมกันทำนี้จะประดิษฐานตั้งมั่นอยู่ที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์และถวายโดยฆราวาสประกาศธรรมประกอบถวายพิธีในบุญของวันปีใหม่ไทยเป็นวันรับปีใหม่ที่แท้จริงของสุริยคติแห่งแดนสุวรรณภูมิเป็นวันบวชสามเณรธรรมปัญญาสามเณรโพธิธรรมปัญญาเป็นสามเณรที่มีนามว่าปัญญาโชติแปลว่าความสว่างไสวของปัญญา เป็นบุญของธรรมปัญญาที่ร่วมกันกระทำคุณทั้งหลาย นี่แหละคืออานิสงส์สามต่อต่อตัวเรา ต่อโลกมนุษย์ต่อพระศาสนาเป็นวาระอันต่อเนื่องที่ เสร็จสิ้นจากการนั้นเราจะได้ถวายทองคำ บริสุทธิ์ทา ทาฉาทาทองทาฉาบทาบทาพระวรากายองค์พระพุทธเมตตาปฏิมาองค์จริงณพุทธคยาด้วย เป็นบุญของพระพุทธเมตตาซ้อนพระพุทธเมตตาซ้อนพระพุทธเมตตาหลายวาระการ เป็นบุญอันเบิกบานที่ธรรมปัญญาได้รับเกียรติและ ความมอบหมายเมตตานั้น จาก พ่อแม่ครูอาจารย์และ สรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบน นี่คือบุญที่เราตั้งจิตอธิษฐานแล้วว่า หากเราเป็นผู้ถูกต้องถูกตรงถูกจริงถูกควร ผู้ใดที่มีบุญสัมพันธ์กับเราไม่ว่าอยู่ที่ใดก็ตาม ขอจงมาเกื้อกูลหนุนส่งให้เราทำกิจการนี้โดยสำเร็จ และขอให้บุญที่เราทำนั้นยิ่งใหญ่และประณีตยิ่งยิ่งขึ้น คุณทั้งหลาย อานิสงส์แห่งการสร้างพระพุทธรูปเพียงองค์เดียวจึงเกิดอานิสงส์ถึงสามต่อเกิดต่อตัวเราเกิดต่อผู้พบเห็น เกิดต่อโลกมนุษย์เกิดต่อพระศาสนา ในนามของครอบครัวธรรมปัญญาจึงขออนุโมทนากับผู้ร่วมบุญท่านเจ้าภาพท่าน ที่เกื้อกูลบุญกุศล ทั้งในนามส่วนตัวในนามครอบครัวในนามของผู้มีชีวิตนามผู้ไม่มีชีวิตนามผู้ที่ทรงธาตุขันธ์อยู่หรือไม่มีธาตุขันธ์ก็ตาม ที่สุดแห่งการสร้างทั้งหลาย จึงได้รู้ว่า บุญกุศลที่เราทำมานั้นจะฝากไว้ในพระศาสนาอย่างงดงามสว่างไสว ในท้ายที่สุดนี้ ขออำนาจคุณแห่งพระพุทธเจ้าขออำนาจคุณแห่งพระธรรมเจ้าขออำนาจคุณแห่งพระสังฆเจ้าและอานิสงส์แห่งการสร้างพระพุทธรูปพระพุทธเมตตาธรรมปัญญานี้ จงปกปักรักษาญาติธรรมสาธุชนทุกท่านให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวง ครั้น ประสบเหตุเพศภัยใดๆก็ขอให้พบ หนทางของการเยียวยารักษาที่ดีที่เหมาะสม ขอให้มีชีวิตสุขร่มเย็นเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวนะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติ ทั่วหน้า กันทุกคน ทุกท่าน ทุกองค์ ทุกตน ทุกภพทุกภูมิเทิน ขอน้อมนำพระสัทธรรมทั้งหลาย แสดงไว้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ นิพพานะปริโยสานาสพเพธรรมาอนัตตา ธรรมทั้งปวง และพระนิพพานเป็นอนัตตา แต่ทำให้ปรากฏเจิดจ้าได้ในใจเราครับ สาธุ สาธุ สาธุครับ